สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวหนิง ปณิดาเศร้าโควิด สิบเก้า พรากชีวิตคนในครัวคนใกล้ตัวก่อนวันเกิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างต่อเนื่องเหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงหลายคนต่างก็สูญเสียคนใกล้ชิดจาก โรคระบาดเช่นเดียวกันล่าสุดหนิง ปณิดาธรรมวัฒนะก็ได้โพสต์ภาพ ร่วมเฟรมพี่ยูปณิดาอุดมหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยหนิงได้ระบุข้อความ เพิ่งทราบข่าวพี่ยูเศร้าจัง อาร์ ไอ พี พี่ยูเสียชีวิตด้วยโควิด เมื่อวันก่อนวันเกิดพี่ยู ปกติพี่ยูจะส่งข้อความมาให้อวยพร เอ๊ะยังคิดว่าปีนี้หายไปไหน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ยูด้วยนะคะแฟนคลับ แฮชแท็ก อ่านข่าวว่าเศร้าละแฮชแท็กเจอคนใกล้ตัวแฮชแท็กจิตตก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความอาลัยจำนวนมาก อ่ะก็บ่าวป้อมก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่ะหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ